ผ้าคลุมแดง คุณลอยตัวได้ด้วยเหรอ
เสียงดังแบบนี้ตลอดเลยหรือเปล่า
นี่ดังแล้วเหรอ คุณเออหายดียังอ่ะคุณรู้สึกแข็งแรงหรือยังแบบ เอ้า เยี่ยมเออเหมือนจะแข็งแรงแล้วนะ คุณรู้ไหมเออคุณลุงแก่ๆแบรี่ข้างล่างนั่นนะ <laughs> เขาบอกว่าถ้าเราไม่หยุดนายพลโซดน่ะเขาจะ ฆ่าคนหลายพันคนเลย
หลายพันล้านคน
เออพันล้านเลย
มนุษย์บนโลกคุณ
พวกเขาเป็นคนดี
คนดีงั้นเหรอ พวกเรามาที่ดาวดวงนี้เพื่อหาสถานที่ปลอดภัยแต่พวกเขาจับฉันขังไว้
ใช่มนุษย์นิสัยไม่ดีน่ะมีเยอะแต่ ก็มี มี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 เด็กเบบีแล้วก็ นักเต้นบัลเล่ต์แล้วแล้วก็มีนักมวยปล้ำด้วยนะมีคนเยอะแยะที่น่าช่วย
ก็แล้วแต่นาย แต่ว่าฉันไม่ใช่มนุษย์ ฉันเป็นชาวคริปตัน
เธอไปแล้ว ผมต้องกอบกู้พลังผมคืน